ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็มาอยู่กับผมนะครับช่องคิงผักกางมุ้งนะครับ ก็คลิปนี้เราพามาดูอิตาชินะครับ ZX 205G นะครับ ก็ กำลังตัก ตอยนะครับ ตักตอยเลนนะครับ ที่10 ล้อมาดำเอาไว้นะครับ ก็ HITACHI ZX 200นะครับหรือเจ้า 5G นะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์นะครับใช้เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ 6BG 1T นะครับ6สูบนะครับ ก็ปั๊มนะครับของฮิตาชินะครับ ก็168แรงม้านะครับ เจ้าอีซูซุ 6BG 1T นะครับ บุ้งกีนะครับ 0.9 นะครับ 0.9 ลูกบาศก์เมตร บุ้งกีเจ้า ZX 205G นะครับ ก็น้ำหนัก อยู่ที่21 ตันนะครับ21 ตันกับ400 กิโล พอรุ่นนี้ใช้ roller นะครับเตนแกเรียด้วยนะครับ รุ่นนี้ ใช้ roller เตนแกเรียนะครับ ก็ roller น่าจะ9ตัวนะครับก้าง ก็อยู่ด้านบน2นะครับ ข้างล่าง7ก็ก้างละ9ตัวนะครับ roller แม่นิ่มดีครับ อิตาชินี่เสียงเครื่องนี่นิ่มมากนะครับ นิ่มใช้ได้เลยนะครับ ก็มีกล้องหลังด้วยนะครับ มีกล้องหลัง ไบเทค80 เซนนะครับ ก็อิตาชิเยอะนะครับบ่อนี้มีอยู่ 4-5 ตัวได้นะครับ200อิตาชิเยอะมากครับบ่อนี้ ก็ คนเล่นกันเยอะครับช่วงนี้ฮิตาชิ ไม่ว่าจะเป็น200นะครับหรือว่า130นะครับ เยอะครับ ก็รอดีครับทำมาดูดีครับฮิตาชิเรียบ ดูแบบเรียบๆนะครับ แม่เราว่าจะขึ้นไปนั่งที่ ที่ข้างถังน้ำมันนะครับ แม่พื้นที่เละนะครับ <laughs> ไปไม่ได้นะครับเพราะรถยืนสต็อกด้วยนะครับ ถือว่ายังไม่นะครับ แม่เลอะ จาระบีนะครับไม่ได้เจ็ด ปั๊มอิตาชิ โอ้ แม่ถ้าขึ้นไปนั่งนี่ลำบากนะครับอิตาชิ ที่นั่ง ก็มีอยู่2ตัวนะครับอยู่ด้านโน้น1ตัวนะครับเบอร์3แม่กว่าก็เครื่องแบบนี้ไม่รู้ว่า โอ้ มีแต่สามจ้าครับบางบ่อ เกาหลังนะครับเกาหลังให้อีซูซุ โอ้โห เรามาอยู่บ้านใต้นะครับ เจ้าอิตาชิ ก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ